นายกรัฐมนตรีของเราเองเนี่ยนะคะก็ได้ขอบคุณรัฐบาลเมียนมาที่ออกคำสั่งอภัยโทษเตรียมปล่อยตัว4ลูกเรือไทยแล้วก็สั่งกระทรวงการต่างประเทศประสานนะคะในการส่งตัวว่าจะกลับวันไหนแต่ว่าก็คาดว่าน่าจะเร็วที่สุดค่ะ วันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ทางการเมียนมาออกคำสั่งอภัยโทษลูกเรือประมงไทย4คนนายกบอกว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ยได้มีการประสานแล้วเรียบร้อยนะคะที่จะส่งลูกเรือประมงไทยทั้ง4คนกลับมาผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าจะส่งตัวกลับมาเมื่อไหร่นะคะนายกบอกว่ากำลังติดต่อทางเมียนมาอยู่เขาบอกว่าจะเร็วที่สุดคิดว่าน่าจะเร็วๆนี้แต่ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นวันที่เท่าไหร่แต่บอกว่าจะเร็วที่สุดเดี๋ยวตนจะถามกระทรวงการต่างประเทศต่อเพราะคุยกับท่านทูตไว้ว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่เพื่อจะได้มาบอกประชาชนเมื่อถามว่าการปล่อยตัวครั้งนี้เป็นกรณีที่ทางการไทยขอไปหรือว่าทางการเมียนมาอภัยโทษให้นายกบอกว่าเราเนี่ยขอไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วและดำเนินการติดตามมาเรื่อยๆเพราะต้องดูเรื่องของรูปคดีด้วยว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้างและเราติดตามเรื่องนี้มาตลอดในที่สุดก็ได้เวลาของเขาที่ทำเรียบร้อยด้วยซึ่งตกลงเรียบร้อยว่ามีการปล่อยตัวถือว่าเป็นข่าวดีเรารอมาสักพักแล้วพยายามเร่งกระบวนการพูดคุยมาตลอดซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเราก็ติดต่อกับรัฐมนตรีต่างประเทศของเมียนมามาตลอดและเขาก็มาที่นี่ก่อนหน้านี้ด้วย จากนั้นเนี่ยนะคะนายกก็โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งได้รับแจ้งจากรัฐมนตรีต่างประเทศว่าเมื่อวันที่ 27 มีนาคมรัฐบาลเมียนมาได้ออกคำสั่งอภัยโทษลูกเรือประมงไทยทั้ง 4 คนบนพื้นฐานของความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับเมียนมาซึ่งเป็นผลมาจากความพยายามในการติดต่อหารืออย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องของกระทรวงการต่างประเทศและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยและทางการเมียนมาดิฉันได้มอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศให้เร่งดำเนินการที่เกี่ยวข้องเพื่อให้นำลูกเรือประมงไทยทั้ง 4 คนกลับสู่ครอบครัวโดยเร็วที่สุดขอขอบคุณรัฐบาลเมียนมาต่อการตัดสินใจดังกล่าวค่ะ